มีเขาเปรียบเทียบว่าเมียผัวคือปัญหา ตีหัวผัวหัวเมียให้แตกคือ ตีหัวผัวหัวเมียให้แตกคือ ตีปัญหาให้มันแตก ให้มันแหลกให้มันละเอียด มีปัญหาตีปัญหาให้มันแตก ท่านเปรียบเทียบแบบนี้นะ นี่ เวลาอยู่ร่วมกันแล้วเกิดปัญหาให้ พิจารณาว่าปัญหาที่มันเกิดมันเกิดจากอะไร เหมือนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสเรื่องอริยสัจสี่มีทุกข์ ทุกข์อ่ะทุกข์ ทุกข์ปัญหา ปัญหาทำให้เกิดทุกข์ ทุกข์เกิดเพราะปัญหา ทุกข์ หาหาสาเหตุว่าทุกข์เกิดจากอะไร สมุทัย ทุกข์สมุทัยนิโรธ หาวิธีดับ มรรคอ๋อวิธีดับคือทางเดินแห่งการดับทุกข์นี่คือมรรคแปดนั่นเอง เออ มรรคแปดมรรคมีองค์แปด คือวิธีการดับทุกข์หรือทางเดิน ไปหาวิธีการดับทุกข์ นั่นก็คือมีเมียมีผัวตีหัวผัวหัวเมียให้แตก หมายถึง มีปัญหาอะไรอะไรก็ตามเนี่ย ทุกคนต้องมีปัญหาอยู่แล้ว <coughs> ตีปัญหานั้น เมื่อรู้ว่าปัญหานั้นเกิดจากอะไร ตีปัญหาให้แตกก็คือ แก้ปัญหาเนี่ย คิดทุกทิศทุกทางว่าปัญหาเกิดจากอะไร มันต้องมีทางออกมันต้องมีทางแก้ ผูกเนี่ยเรียนผูกเนี่ยต้องเรียนแก้หรือเรารู้ว่าเรื่องราวเกิดจากอะไรมีปัญหาจากอะไร <coughs> เราจะแก้ไขอย่างไรตามหลักอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค มรรคมีองค์แปด นี่ไง มีเมียมีผัวตีหัวผัวหัวเมียให้แตกนี่เหมือนโยมปาการ์ตูนตอบมานี่โยมปาการ์ตูนตอบมานี่ แสดงว่าโยม ตีหัวผัวหัวเมียให้แตกแสดงว่าโยมกำลังตีปัญหา ตีหัวผัวหัวเมียให้แตกคือกำลังตีปัญหา รู้ว่าปัญหาเกิดจากอะไร แล้วก็แก้ปัญหาไอ้ที่มันเกิดนั้น นี่ มีเมียมีผัว ตีหัวผัวหัวเมียให้แตก โอเคยัง นี่คือปริศนาธรรม ทีนี้การเป็นเอาพูดถึงเรื่องของผัวเมีย การเป็นผัวเมียกันนี่หรือเป็นสามีภรรยากัน ในพุทธโอวาทโอวาทขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัส หลักธรรมของ สามีภรรยาที่อยู่ร่วมกัน ทำหน้าที่ที่ดีต่อกัน หนึ่ง สามี ต้องยอมรับนับถือภรรยาในฐานะ เป็นภรรยาและคู่ครอง สอง สามี ต้องยกย่องให้เกียรติภรรยา อย่าไปเหยียดหยามดูหมิ่นภรรยา สาม สามีต้องซื่อสัตย์ไม่นอกใจอันนี้อย่าผิดศีลข้อสาม สี่ สามีต้องมอบความเป็นใหญ่แสดงความไว้วางใจในงานบ้านทุกอย่างให้กับภรรยา <coughs> การไปซื้อข้าวซื้อของเข้าครัว การไปจับจ่ายตลาดซื้อหานั่นนี่นู่นว่าไป สุดท้ายสามีต้อง ดูแลความสวยความงามของภรรยาด้วย ไม่ใช่ปล่อยให้ภรรยาเจ้าของนี่ เติงเมืองอยู่ ตื่นเช้ามานี่ ทรงผมกระเติงเมืองไปใส่กะ แป้งซื้อให้ภรรยาทาด้วย ลิปสติก ลิปสติก ซื้อให้ภรรยาทา ทาปากหน่อยสิ ปากแหล่ ปากดำ อ้าว สิวขึ้นอ้าวยาแก้สิว ผิวพรรณ ดำเหลือเกินที่รัก เดี๋ยวเขาไปซื้อคอลลาเจน ผสม สารที่ทำให้ผิวมีออร่าให้ตัวเองนะ อืม หน้าที่ของสามีต้องดูแลภรรยาของตัวเองให้งดงามเหมือนเดิมอยู่ตลอดให้ใส่ใจดูแลกันด้วย อ่ะเดี๋ยวคนเป็นสามีก็จะบอกว่าหลวงพ่อนี่มาสอนแต่สามี หลวงพ่ออยู่ฝั่งภรรยาเหรอ ไม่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 ได้อยู่ฝั่งไหนเลยหลวงพ่ออยู่ ทุกฝั่งอยู่ทุกคน อ่ะ ภรรยาก็เหมือนกัน <coughs> ผู้หญิงอ่ะฝ่ายเมียก็เหมือนกัน ฝ่ายเมียก็ต้องดูแลด้วย หนึ่ง ฝ่ายภรรยา ต้องจัดดูแลงานบ้านให้เป็นเรียบร้อย การบ้านต้องทำ สอง ใส่ใจสงเคราะห์คนข้างเคียง จะเป็นลุงข้างบ้านป้าข้างบ้าน ถ้าไม่ใส่ใจไม่ดูแลไม่แบ่งปัน อาจจะเป็นพิษภัยกับเราได้ ดูแลแบ่งปันกันด้วย มีแกงเห็ดละโงกเห็ดขม มีแกง หน่อไม้แกงอีหยังก็ ไปปั่นกันแน่ ฝ่ายภรรยานะ ต้องสร้าง มิตรภาพที่ดีกับเพื่อนบ้าน สาม ฝ่ายภรรยาจะต้องซื่อสัตย์ไม่นอกใจสามีเช่นกัน อย่าผิดศีลข้อสาม สี่ ฝ่ายภรรยาจะต้องช่วยประหยัด ไม่ใช่ว่า นั่ง F เดี๋ยวก็ Lazada เดี๋ยวก็ Shopee วันแต่ละวันโทรศัพท์โทรเข้ามีแต่ขนส่ง มีแต่ส่งพัสดุ อย่าซื้อตะพื้ตะพือช่วยประหยัด ให้กับครอบครัวด้วย สุดท้าย ภรรยาจะต้องเป็นผู้ขยันเอาใจใส่ไม่เกียจค้านการทำงานทั้งหลายทั้งปวง ด้วย เออ แล้วจะเป็นคู่ไหนล่ะ คู่บุญคู่บารมี คู่ คู่บุญคู่บารมี คือคู่ที่อยู่ร่วมกันศีลเสมอกันเป็นบุญเป็นบารมี คู่ทุกข์คู่ยาก คู่ทุกข์คู่ยากนี่ ยากหรือทุกข์หรือลำบากก็ต้อง ยากจนลำบากไปด้วยกัน อิ่มก็ต้องอิ่มด้วยกัน อดก็ต้องอดด้วยกัน แบบนี้ และ คู่อะไรอีกภรรยาที่เป็นคู่อะไรคู่ทุกข์คู่ยากคู่บุญคู่บารมีคู่ล้างคู่ผ่าน คู่ล้างคู่ผ่าน ยังไม่แต่งงานก็ล่ะเพราะแต่งยังไม่แต่งงานนี่ไม่เป็นปัญหาอะไรนะต่างคนต่างมีทรัพย์สินพอแต่งงานกันปั๊บเท่านั้นล่ะโอ้โหขายทรัพย์สินหมดเลยต่างคนต่างขายเป็นคู่ล้างคู่ผ่าน ทรัพย์สมบัติของพ่อของแม่ที่มอบให้ล้างผ่านขายหมดเลย อันนี้คู่ล้างคู่ผ่าน คู่ทุกข์คู่ยากก็ยังดีนะ ไม่ได้ล้างผ่านทุกข์ทุกข์ด้วยกันยากยากด้วยกันจนก็จนด้วยกัน คู่ร่ำคู่รวยคู่บุญคู่บารมีอันนี้ดีเลย แต่คู่ล้างคู่ผ่านเนี่ย ต่างคนก็ต่างไม่มีศีลธรรม ท่านท่านท่านพูดเอาไว้อย่างนี้เกี่ยวกับเรื่องของ คู่สามีภรรยา อ่ะปริศนาที่สอง มีวัวมีควายใช้วัวควายให้แหลก มีวัวมีควายใช้วัวใช้ควายให้แหลกคืออะไร วัวควายเนี่ย เป็นสัตว์ ที่ใกล้ชิดกับมนุษย์ที่สุด เวลาเขาไปทำพิธี ปล่อยสัตว์ใหญ่ เขามักจะ ไถ่ชีวิตวัวควาย หรือไถ่ชีวิตโคกระบือ เหมือนหลวงพ่อมหาน้อย นำพาญาติโยมทำพิธีไถ่ชีวิตโคกระบือ คืออะไร ก็นำญาติโยมทำพิธีปล่อยสัตว์ใหญ่ ทำไมเขาต้องปล่อยสัตว์ใหญ่ วัวกับควาย เพราะวัวควายหรือโคกระบือนี้ เป็นสัตว์ที่อยู่ใกล้ชิด กับมนุษย์ ที่สุด มีคุณกับมนุษย์ ที่สุด ทั้ง ทางตรงเลย เรากินเนื้อเขา เพื่อรักษาชีวิตเรา มันก็ไม่อยากเกิดมาเป็นวัวนะ เกิดมามันก็ต้องต้องตายไปเป็นเนื้อให้กับคนได้กินนะ เออ มีวัวมีควาย วัวควายนี่เป็นสัตว์ที่อยู่ใกล้ชิดมนุษย์ แล้วก็ถูกเปรียบเทียบว่าเป็นสัตว์มีคุณกับมนุษย์มากที่สุด เวลาไถ่ชีวิตสัตว์ใหญ่ เขาจึงไถ่ชีวิตสัตว์ใหญ่ ที่เป็นวัวเป็นควายนี่แหละ เป็นหลักเลย สำคัญเลย <coughs> อย่างต่อไป อย่างต่อไปนะ วัวควายเนี่ยเขาเปรียบเทียบว่าเป็นสัตว์ผู้รับใช้มนุษย์ ต้องใช้วัวใช้ควายให้แหลก คือใช้ให้คุ้มค่า ต่อการที่เราเลี้ยงและดูได้ดูแลเขาอย่างดี แล้วก็จะต้องมีคุณ เป็นสัตว์มีคุณกับเรา เราก็ ต้องดูแลเขาด้วย เออ รักษาเขาด้วย ท่านเปรียบเทียบว่ามีวัวมีควายใช้ให้แหลก เปรียบเทียบกับอะไร เปรียบเทียบกับเงิน หรือปัจจัย มีวัวมีควายใช้ให้แหลก คือใช้วัวใช้ควายให้เกิดคุณอย่างมีค่า เช่นเดียวกัน เปรียบเทียบ เหมือนเงินทอง เปรียบเทียบเหมือนเงินทองว่า เรามีเงินมีทองนี่ใช้เงินใช้ทองให้แหลก คำว่าใช้ให้แหลกหมายถึงว่าใช้แบบผลาญทรัพย์สินนะ ใช้แบบให้เกิดประโยชน์ ใช้ทรัพย์สินให้เกิดประโยชน์ที่สุดทุกบาททุกสตางค์ เหมือนโยม โอนจตุปัจจัยมาร่วมบุญกับหลวงพ่อ ทุกโครงการที่บอกบุญไป เราก็ทำบุญนั้นๆทุกโครงการ ทุกบาททุกสตางค์ที่โยมโอนมา มันเป็นจตุปัจจัยที่มีค่า ของโยม เงินทองของโยมมันมีค่าเพราะกว่าจะได้มา อาบเหงื่อต่างน้ำ แต่กว่าจะได้มาแต่ละบาทแต่ละสตางค์ กว่าจะได้มาแต่ละบาทแต่ละสตางค์ นี่ทำงานจนได้อาบเหงื่อต่างน้ำ กว่าจะได้มา ฉะนั้น จึง ใช้เงินทุกบาททุกสตางค์ให้คุ้มค่าโยมถวายหลวงพ่อมายี่สิบบาทโยมหลวงพ่อโยมร่วมบุญ ไปยี่สิบบาทนะเจ้าค่ะร่วมบุญสร้างห้องน้ำโอเคโยมยี่สิบบาทโยมนี่ ก็ได้ ยี่สิบบาทบริจาคสักหกคนก็ได้ปูนหนึ่งกระสอบแล้วนะโยม จะใช้เงินปัจจัยของโยมให้คุ้มค่านะ นี่มีวัวมีควายใช้ให้แหลกคือมีเงินมีทอง ใช้ให้เกิดค่าและคุ้มค่าที่สุด ท่านเปรียบเทียบปริศนาธรรมแบบนี้ เออ